ไม่ครับเดาบล็อก
มึงเริ่มเลยมึงเริ่มก่อน
บล็อกมึงอะใช้ไฟฟ้าปะ
ไม่ใช้บล็อกมึงอะหาใน Overworld ได้ปะ
บล็อกกูหาใน overworld ไม่ได้
ไม่ได้เหรออืม
อืมแย่ละ
อืมเหลืออีกสองบล็อกเองนะเนี่ย
อืมยากยากยังไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกบล็อกมึงอะ มีสีเขียวปะ
อืม ไม่มีเลยอะมันบล็อกมึงมีสีแดงปะล่ะ
ไม่มี
อ้าวโอเคโอเค
เหี้ยละเออกูขอทายเลยละกัน
มา
บล็อกคือมึงคือบล็อกนี้
ไม่ใช
เฮ้ย
่ บล็อกมึงอะ มันเป็นขรุขระใช่ไหม
ใช่ โอ้ยมึงยังไม่ตอบอีกเหรอกูว่ามึงรู้ได้แล้วนะ
อืม เดี๋ยวตอบตาหน้าเดี๋ยวตอบตาหน้า
โอ้โห นี่มันแกล้งกูนี่หว่ามีมีสีม่วงไหม
ไม่มีเลย
โอ้จบแล้วครับ
ตอบเลย
โอ้ เออ กูแพ้ บล็อกมึงคืออะไรเนี่ย
เอามาดูมาดู
อะ
กูได้คำถามละเวลามึงทุบบล็อกเนี่ยมันจะออกมาเป็นบล็อกที่มึงทุบเลยใช่ไหม
โหยใช่ครับกูเอามาเลยเหมือนกันถ้ามึงทุบออกมาจะเป็นบล็อกแบบเหมือนเดิมเลยไหม
ใช่มันจะเป็นบล็อกอันนี้เลย
เหมือนเดิมเลยใช่ไหม
ใช่เหมือนเดิม
ที่จะเลือกบล็อกเดียวกันปะวะ
ยากว่ะของชิ้นนี้มีสีฟ้าหรือเปล่า
ไม่มีครับของมึงอ่ะมีสีแดงปะ
ไม่มี
ไม่มีสีแดงเหรอ
ของมึงมีสีแดงหรือเปล่า
ไม่มีเออบล็อกมึงอ่ะมีสีม่วงปะ
ไม่มีครับ
เฮ้ยเหมือนกูแบบว่าตาหน้าเหมือนกูจะรู้แล้ววะว่ากูต้องทำอะไร
เชี่ยบล็อกมึงมีส่วนประกอบของไม้ปะ
โอ้โหมี
โอ้โหเชื่อละเชื่อละ
บล็อกมึงอ่ะแบบว่ามันไม่ใช่บล็อกเต็มปะ
อะไรวะ มันเต็ม
มันเต็มเหรอเฮ้ยโอ้โหกูว่ากูชนะแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยโอ้
yeah
ของมึงอะไรอ่ะ โอ้โห กูเริ่มก่อน
ได้
บล็อกเนี้ยหาได้จากธรรมชาติปะแบบว่าคือวางอยู่ตามธรรมชาติปะ
วางมันวาง
วางอยู่ตามธรรมชาติเหรอ
งั้นกูขอถามมึงกลับด้วยคำถามเดิมเลยว่าบล็อกนี้มันวางอยู่ตามธรรมชาติหรือเปล่า
บล็อกนี้วางอยู่ตามธรรมชาติยากอยู่นี่
ยากรอบนี้ยาก
อ่า บล็อกมึงอะทำจากเหล็กปะ
ใช
อ่า
่ ชิบหายแล้ว
ตาหน้ากูชนะแล้วครับตาหน้าชนะแล้วโอ้โหง่ายเกินว่ะ
ไม่ชนะหรอกเว้ยกูขอตอบ
เฮ้ยตอบเลยเหรอ
ยังบล็อกมึงอ่ะมันแบบว่ามันเกี่ยวกับหินไหม
เกี่ยว
อืมมามา
ตอบเลยนี่
เอ้ยถูกบล็อกนี้เกี่ยวกับแร่ไหม
บล็อกนี้ไม่เกี่ยวกับแร่ครับผม
ไม่เกี่ยวกูลังเล
<laughs> อ่าบล็อกนี้แบบว่าต้องได้มาจากการ
โอเค
craft เท่านั้นไหม
ไม่
อืม เฮ้ยโอ้โหเหลือแค่สามอันเองเหรอ
อืม ใช่เหรอหนึ่ง
เออกูตัด choice เหลือเฮ้ยเฮ้ยกูตอบได้แล้วมั้งเนี่ย
ใช่เหรอ
เออ
อันบล็อกของมึงอะหาตามธรรมชาติได้หรือเปล่า
หาตามธรรมชาติได้หามันมีตามธรรมชาติอะที่เราอยู่ตอนนี้มันก็มีไว้ยเนี่ยมองไปข้างล่างก็เห็นแล้วเนี่ย
ได้ อันนี้ อันนี้อ่ะ ไหนกูมองก่อนโอเคกูรู้แล้วไอ้สัตว์
<laughs> รู้เหรอกูว่ากูรู้ของมึงว่ะไม่อันนี้แน่ๆเลย
อันนี้ไม่น่า เอาเลยเปะล่า เอาดิเอาดิอ่ะ
ขอถามอีกสักคำถามหนึ่งนั่นเอาชัวร์เลย
จะไม่ใช่บล็อกสีน้ำเงินอันนี้นะไอ้สัตว์
<laughs> แบบเอาชัวร์เลยขอเอาชัวร์เลยว่ามึงอะทำจากเหล็กปะ
ไม่ใช
ฮ่า
่ อ้าว เอาแล้ว
อ้าวก็เหลืออันเดียวกูชนะดิ
อะไรอะ วัดกันเปล่าล่ะ วัดกันเปล่าล่ะ
เอากันปะล่ะอ่ะมาวางพร้อมกันเลยปะล่ะโอ้โหทายถูกทั้งคู่อ่ะ
มึงเริ่มก่อน
เอ่อผมขอถามว่าบล็อกนี้เนี่ยมีสีฟ้าไหม
ไม่มี
สีฟ้านะ
แล้วบล็อกนี้มีสีแดงไหม?
บล็อกนี้เหรอไม่มีสีแดงครับ
ไม่มีสีแดง
บล็อกนี้เกี่ยวกับ redstone ไหม
ไม่เกี่ยว อ่า บล็อกนี้เกี่ยวกับไม้ไหม?
บล็อกนี้เกี่ยวกับไม้ครับผมบล็อกนี้คลิกขวาได้ไหม
อืม บล็อกนี้คลิกขวาได้
อ้า
อา ตากู บล็อกมึงเกี่ยวอะไรกับไม้ jungle เปล่า?
ไม้ jungle
เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่ไม้ jungle นี่หว่า ชิบหายแล้ว กูดูผิด
อ่าไม่เกี่ยวกับไม้ jungle ว่ะคุณคุณพลาดแล้วถามอะไรวะ
กูนึกว่าอันนี้คือไม้ jungle ว่ะ เหี้ยเอ๊ย
คุณพลาดแล้วอ่ะบล็อกเนี้ยเกี่ยวกับไม้ปะ
ครับ มันเกี่ยวครับ
เกี่ยวกับไม้เหรอครับ
บล็อกนี้ craft ได้ไหม?
บล็อกนี้ craft ได้
กูตอบเลย
ตบเลยเหรออ่ะมาจัดมาผิด
โอ๊ย เหี้ยเอ๊ย
ผิด
ได้
บล็อกมึงเนี่ยทำจาก dark oak วะ
ไม่ใช่อะสิ
ไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยอย่าบอกนะ
มาแล้ว ได้เวลาตอบแล้ว <chuckles>
อ่ะอ่ะเอออะไรวะอ่าบล็อกนี้อ่ะมีสีเขียวปะ
บล็อกนี้ไม่มีสีเขียว บล็อกนี้มีสีแดงไหม?
สีแดงไม่มีครับ
มาแบบแดงอะ แดง แดงอะ เข้าใจเปล่า?
สีแดงแบบแดงแดงใช่ไหม
ไม่ใช่แดงแป๊ดอะ ไม่ใช่แดงแป๊ด แต่แบบมันออกแดงอะ
แดงแดงอิฐอะนะ
เออ แดงอิฐอะกูพูดอย่างงั้นเลยก็ได้
ไม่มีไม่มี
ไม่มีแดงอิฐ
ไม่มีบล็อกเนี้ยเป็น
อืม
หินปะไหม
ไม่เป็น ไม่เป็น บล็อกนี้เมื่อขุดด้วยมือเปล่า แล้วมันจะตกมาเป็นบล็อก นั้นไหม?
ขุดด้วยมือเปล่าแล้วจะตกเป็นบล็อกนั้นไหมเป็นบล็อกมึงเต็มบล็อกปะ
เต็ม
เต็มบล็อกยี่อ่ะอย่าบอกนะ
บล็อกมึงให้แสงสว่างเปล่า?
บล็อกกูให้แสงสว่างครับผม
อ้าว เอาแล้ว กูว่าเราบล็อกเดียวกันอีกแล้ว ว่าเราบล็อกเดียวกันแล้ว กูว่าเราบล็อกเดียวกันแล้ว
บล็อกมึงอ่ะให้แสงสว่างปะ
ใช่
เออชัดเจนไอ้เหี้ยเรื่องเหมือนกันผมขอเริ่มก่อนแล้วกันตอนนี้บนหัวผมเนี่ยกินได้ไหม
ไม่ได้โอ้โหกูมันได้ใส่ภาชนะอะไรสักอย่างเอาไว้ปะ
ใส่เฮ้ย
โอ้โหจิ้มถูกเลยครับอ่าอย่างงี้ก็สามอันนี้เหรอเนี่ยอ๋อ
ของชิ้นนี้แบบว่ามีส่วนประกอบของไม้ไหม
ไม่เคยคราฟอ่ะ
กูรู้ละ <laughs> กูทายเลยได้ไหมอ่ะ
เอ้ยอะไรเนี่ยครับอยู่ไหนเธอทำไมถึงไม่มีสูตรคราฟให้กูล่ะ
อะไรมึงจะแบบ search lantern นะหรอ
เอ้ย lantern เอ้ยอะไรอันนี้ใช้ไม้ครับ
อันนี้ใช่ไหมครับก็เหมือนกูจะรู้อะ
โอ้โหโอ้พี่ผมเพิ่งถามคำถามไปคำถามตัวเองพี่มันจะเปิดแล้วอ่ะมันจะยิงแล้วอ่ะยิงเลยดีปะวะอย่างเงี้ยเดี๋ยวยื่นยื่นยื่นขอให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูลูกตาเหมือนกันแล้วแบบเดี๋ยวกูจิตวิทยาเลยนี่ป่ะนะอันนี้ป่ะอันนี้ป่ะหรือหรืออันนี้หรืออันนี้หรืออันนี้หรือหรืออันนี้เหรอ
กูนิ่ง กูนิ่งสนิท
หรือหรืออันนี้หรืออันนี้หรืออันนี้อันนี้หรือเปล่าอยากกินนมหรือเปล่า
กูนิ่งสนิทเลยแบบจิตใจผมแข็งไงแข็งกล้าเกินอ่ะ
เฮ้ยโอ้ เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
แข็งปาดอ่ะ
วะ
I'm ready
เรดี้
go ใช่บล็อกไหม
ใช่ใช่บอกปะล่ะ
ไม่ใช่มาจากการคราฟไหม
ใช่มันอยู่ใน combat ปะ
ไม่อยู่ในหมวด redstone ปะ
<coughs> เผื่อฟังไม่ชัดไม่อยู่ของกูอยู่ในไอ้ทูปะ
ไม่อยู่นะอยู่ในหมวด functional block ปะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ของมึงอยู่ในฟูดปะ
ไม่ใช่อยู่ใน color block ปะ
เอ้ยถูกด้วย drop จากธรรมชาติปะไม่ได้ craft อะ
หาไม่ได้ครับอันนี้คลิกขวาได้ไหม
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ drop จาก overworld ปะ
หาได้ใน overworld อะแต่ไม่ drop อะมันใส่ไหมเนี่ย
<laughs> มันใส่อะครับพี่ชาย
แน่ มีอยู่สองอย่างอะตอนนี้ผมทายถูกแล้วแน่นอนอะบล็อกเนี่ยเต็มไหม
เต็ม ขอตอบ emerald
มันมันไม่ใช่วะแต่ว่าอันของคุณคือเนี่ย
อ่า
คือกระจกอะ
ใช่แล้วครับ
ครับผม ง่ายไปปะ
มันครับไม่ได้เหรอเนี่ย
มันคาไม่ได้เอ๊ะมึงจะเอาขวดไปบรรจุ เอ็กซ์ พี เหรอ
อืมเอาไปใส่ เอ็กซ์ พี ไง
มึงบ้าปะวะ
<laughs>
อ่ะไอ้ปาล์มเริ่มก่อน
มือทุบไปแล้วได้เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมนะคิดว่านะของกูเป็นบล็อกหรือเป็น
เหมือนเดิม
item ครับ
เป็น item ครับบล็อกเนี่ยมีสีขาวปะ
ไม่มีสีขาวเป็นอาวุธไหม
ไม่ใช่อันเนี้ยพบได้ใน Overworld ปะ
ได้ใช่อุปกรณ์ไหม
อ๋อไม่ใช่เอาอุปกรณ์มาใช้มันก็จะง่ายไป อ๋อมสามารถหาในหมู่บ้านวิลเลเจอร์ได้ปะ
เฮ้ยโอ้โห
โอ
เฮ้ย
้ ย
มึงรู้ได้ไงวะ
แม่นปาดโอ้
เป็น redstone ปะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ redstone อยู่ในบ้านวิลเลเจอร์ปะ
เฮ้ยไม่ ไม่ใช่ครับกินได้ไหมอันเนี้ย
กินไม่ได้เอ
เอ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยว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 ลองทายเลยดีกว่าเดี๋ยวลองทายเลยดีกว่า
ผิดก็ไก่อะครับ
ใช่ ไอ้นี่ปะวะ
โอ้มึงวางอย่างนี้โอ้โห
<laughs>
ผมให้คุณเริ่มอ่ะ
บล็อกของมึงอะมาจาก Overworld ปะ
ว่ามันไม่มีครับของผมเนี่ยเป็นไม้ปะ
ไม่ใช่ใช่ไม้ปะ
ไม่ใช่ครับผมบล็อกเนี้ยเป็นแร่ไหม
นับนะนับว่าเป็นแร่นะเป็นบล็อกที่ต้องเอาไปเผาก่อนปะ
ไม่นะแร่ของคุณเอาไปทำ beacon ได้ไหม
ทำ beacon ได้ของมึงเป็นแร่ปะ
เป็นบล็อกแร่ครับ
โอเค
เอ่อตอนนี้ choice ผมเหลือแค่จากห้าอย่างนี้เนี่ยผมดูจากนิสัยคุณแล้วเนี่ย
ทำไมอะ
ผมทายเลย
เฮ้ย
บล็อกนี้
มันแม่นปุยมุ้ยล่ะโอ้โห
คุณเริ่มก่อนครับ
อันเนี้ยเป็น เนื้อสัตว์ปะ
เป็นเนื้อสัตว์ครับ
โอ้จิ้มถูก
อันเนี้ยกูถามคล้ายๆกันมาจากพืชปะ
ใช่
มาจากพืชเหรอโอเค
อันนี้ได้ไปผ่านการปรุงสุกมาไหมครับ
ไม่ปรุงครับชอบดิบๆปกติอาหารชิ้นนี้เขาก็แบบกินกันดิบๆอยู่แล้ว
โอเคเลย โอ้โห
แบบว่าไม่ได้ผ่านการคราฟใช่ไหมเนี่ย
ผ่าน
ผ่านการคราฟด้วย
เป็นสัตว์บกปะ
ไม่ใช่ครับ
ง้างแล้วนะ
ง้างเลยเหรอปลาก็มีตั้งเยอะโอ้
เลย โอ้โหเกมนี้ปลาจะมีสักกี่ตัว
คุณบ้าเปล่า ต้องใส่ถ้วยไหมอ่ะ
เอ่อคิดว่าไม่นะ
อ่าไม่ใส่ถ้วยนะ
ขอตอบแซลมอน ชิวๆเกมนี้เกมอะไรง่ายจังโอ้โหย มันง่ายเกินไปหรือเปล่าครับพี่ชาย
ถูกต้องแล้วครับ
<laughs>
ของผมอะไรวะ ขอลุกเลย
<laughs>
สาหร่ายแม่งคือผักเหรอวะเนี่ยโอ้หมวดหมู่ในวันนี้คือ functional block ไอปาล์มเริ่มก่อน
บล็อกนี้คลิกขวาแล้วมีเสียง
คลิกขวาแล้วไม่มีเสียงครับ ไป
ไอ้เหี้ยโดนอีกแล้วอ๋อย
โอ้โหแน่นอนว่ากูต้องถามว่าบล็อกนี้ใช้ต้นเกมหรือเปล่า
ผมว่าไม่น่าใช้ต้นเกมนะอันเนี้ย
มาลงมาลงมามาเลย
ไป ลงไปครับ
บล็อกนี้สามารถมีแอนิเมชันแบบว่าเปลี่ยนสีหรือว่าขยับได้ไหม
ได้ รอดไป
น่า
บล็อกเนี้ยส่วนใหญ่มันอยู่ในบ้านปะ
ไม่
ผมขอตอบเลยมันคือ
กูกูว่ากูรู้ละ
beacon
ไม่ใช
ใช่ใช่ไหมอ้า
่
มันต้องใช้ pickaxe ขุดใช่ไหม
ไม่ต้องครับ ไปเลย
<laughs>
ไอ้ที่มันคืออะไรวะ
ขออนุญาตเดาขออนุญาตเดา
เออ อ่าอ่าอ่าลองเดาลองเดา
มันคือ lantern ใช่ไหม
ไปคนครับแลนเทิร์นโฮ
บล็อกเนี่ยสอง variant ของมันอ่ะคือให้แสงขาวปกติกับแสงสีน้ำเงินปะ
ใช่ อ่ารอดไป ให้ผมตอบว่าใช่คุณก็ไม่ต้องลงไปแช่ออนเซ็นแล้วเว้ย
แค่ตอบว่าใช่แค่นั้นใช่ไหม
เออ
เมื่อกี้ปาล์มตอบถูกใช่หรือไม่
นาเน่
โอเค วันนี้เราจะมาในส่วนของหมวดอาหารกันดีกว่า
มันกินได้ใช่ไหม
มันเป็นอาหารมันก็ต้องกินได้อ่าแต่เออ มึงได้อะไรเนี่ยถามอย่างเงี้ย
มันสามารถเอาไปคุกได้ใช่ไหมเอาเอาเอาไปเผาอ่ะเอางี้ดีกว่าเออ
ไม่ไม่เผาครับ
เฮ้ย
มันไม่ใช่เนื้อสัตว์ใช่ไหม
มันไม่ใช่เนื้อสัตว์ครับ
เนี่ยแหละเพราะว่าเนื้อสัตว์ต้องเผานี่เหี้ย
จัง
มันเอาไปคราฟใช่ไหม
ใช่
เวลากินอันเนี้ยมันมีเอฟเฟกต์พิเศษใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่านี่ไอ้นี่มีสีทองใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
โอเคคร
อืมรอดต่อไปันะ
บ
อันเนี้ยมันมีหลาย variant ใช่ไหม
ใช่ อ่า
อ่ะ
ไอ้นี่ใช่ Enchant Golden Apple ปะ
ลาก่อนครับคุณทิเบต
ฮ่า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 
ไอ้เหี้ย
ฮ่า
ผมจับเพื่อนมาแข่งทายไอเทม ใครแพ้ลงลาวา หมวดอาวุธนะฮะ ใครอยากเริ่มก่อนดีกว่า
อ้าวทิเบตอยู่แล้ว
โอ้โหอันเนี้ยมันถือมือหลักใช่ไหม
ปกติเขาไม่ถือมือหลักกันครับมันเนี้ย
โอ้โหเรียบร้อยเลย
ไปฮะถ้าอย่างนั้นนะอันนี้
เฮ้ย มึงจะหันหลังไปถึงไหนอะนี่หันมาทางนี้ได้แล้ว
โอ้โห อ๋ออ๋ออ๋อโทษทีโทษทีโทษทีอันนี้ถือมือหลักเป็นส่วนมากใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ มึงถามพี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย
มึงถามไม่ต่างจากมันเลย
อะไรอ่ะ ขอโทษทีโทษทีโทษที
มันจะมีสักกี่อย่างเชียววะที่ไม่ถือมือหลักโล่
อันนี้ทายเลยใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่
นะมันเป็นส่วนหนึ่งของแอโร่ป่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ครับ ไป
เอ้ย
โอ้ย เข้าขั้นวิกฤตทั้งสองคนแล้วนะ
โอ้โหไอ้เฮียเอ๋ย
เอาไงครับคุณทิเบต คำถามต่อไปชี้ชะตาชีวิตคุณแล้วนะ
มันเอาไว้สวมใส่ใช่ไหม
อ้าย ลงไปแช่ออนเซ็นนะเพื่อนรัก
อ่า
ลาก่อน
<laughs>
อ่ะผมให้คุณลองทายดูแล้วกัน
Totem of Undying เหรออ่า
ผมจับเพื่อนมาแข่งทาย item ใครแพ้ลงลาวา วันนี้นะครับเราจะมาในหมวดของ ingredient นะฮะ พร้อมนะนักเรียน พร้อมนะ
ปาล์มเริ่มก่อน
อ่า
อ๋อ
มึงเริ่มก่อน มึงชนะบ่อยแล้ว
โอเคอืมมันสามารถหาได้ใน Overworld ใช่ไหม
ได้ครับ ถูกต้อง
อ่า
อ่า
อันนี้เป็นแร่ใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะ ไ
เกมไวอีกแล้วเกม
เออ
ป
ไวอีกแล้ว
อันนี้มัน drop จากพวกมอนไม่ก็สัตว์ใช่ไหม
อืม ไม่ใช่นะครับ อันนี้
โอ้
อ่า
โอ้
ให้มันสูสีหน่อยดี
อันนี้คือมันเป็นรูทใช่ไหม
ฮะ อ๋อ คืออยู่ในกล่องไหม
เออเออ
อ่า ใช่ครับ ใช่ อ่า รอดไปนะ
อย่างนั้นนะเอ่อเอ่อเอ่อมันมันคือ Heart of the Sea
เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงวะ
ฮ่าฮ่า
มันเป็นไปได้ยังไง
ฮ่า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 
มันทายถูกได้ยังไงวะ
ฮ่าเ
ไป
อยู่
ไอ้มึง
ฮ้ยอะไรกัน
Under the Sea เลย
โกงปะเนี่ย
อะไรกัน อะไรกัน
ผมจับเพื่อนมาแข่งทาย item ใครแพ้ลงลาวา วันนี้นะครับเรามาในหมวดเดิมเลยฮะ ingredient ครับผม
โอ้โห
ให้ที่เบนเลือกว่าใครจะเริ่มก่อนในฐานะที่แบบว่าเล่นไม่ชนะเลยนะ
เฮ้ยจะย้ำทำไมวะ
<laughs>
เริ่มปาล์มเริ่มก่อน
<laughs>
ขอทายว่ามันอยู่ใน Overworld หาได้จาก
เฮ้ย
Overworld
ไม่ได้ครับอันนี้ ไป
อ้าวชิปหายโอ้ไปไวเลย
ตานี้มึงแพ้แน่
กูตอบเลย
เฮ้ย
Shulker Shell
ไม่ใช่ครับ
อ่าเออเอาไงดีวะเฮ้ย
ไม่ต้องกลัวแพ้ขนาดนั้นหรอก
หาจาก Nether ใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่แล้วครับ
โอเค
อันนี้มันไม่ใช่บล็อกใช่ไหม
อันนี้มันไม่ใช่บล็อกครับผม
อันนี้ drop จากมอนใช่ปะ
ถูกต้องครับผม
อ่าฮะ
เริ่มมาถูกทางนะ
เหลืออีกสองวะ Nether Star
เอ้ย
เฮ้ย บ้านะ
ถูกแล้วเหรอ
ชนะเหรอ ไปครับ
เฮ้ย
ในที่สุด
อ่ะ
บล็อกนี้มีสีส้มไหม
ไม่มีสีส้มครับ บล็อกนี้มีแสงไหม
ไม่มีนะครับ
ไม่มีแสงหรอครับ
บล็อกนี้มีส่วนประกอบของไม้ไหม
ไม่มีครับ บล็อกนี้มีสีเหลืองๆไหมครับ
ไม่มีนะไม่มีบล็อกนี้เหนียวไหม
บล็อกนี้ไม่เหนียวครับ บล็อกนี้เหนียวไหมครับ
ไม่เหนียวครับบล็อกนี้ต้องใช้
อ่า
pickaxe ขุดหรือเปล่า
ต้องใช้ครับ
อืมจะหมดแล้วเนี่ย
อืม บล็อกนี้หาได้จากธรรมชาติหรือเปล่าครับ
มันก็มีอืมมันมี
มันก็มีครับ
ถามกลับว่าบล็อกนี้หาได้จากธรรมชาติไหมโอเค
ไม่น่ามีนะครับ
ตอบเลย
เอาเลยเหรอ
อืมตอบเลย
เลยเหรอขอขอตอบด้วยอะ มาดิ สาม
อ่าเออ
สอง หนึ่ง ผิดครับน้องชาย
โอ้โห
ของคุณอะไร
ก็ผิดเหมือนกันนะครับ
เอ้ยเลือกบล็อกเดียวกันว่ะ
อืม ใช่เหรออีกแล้วเหรอ
ไป คุณเริ่มก่อนครับ
มันเป็นแร่หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ อยู่ในนรกหรือเปล่าครับ
ไม่อยู่ครับของชิ้นเนี่ยเจอได้ในหมู่บ้านหรือเปล่า
อาจจะมีแล้วกัน บล็อกนี้คราฟได้หรือเปล่าครับ
บล็อกนี้คราฟได้นะครับบล็อกนี้เป็นพืชหรือเปล่า
บล็อกนี้ไม่ใช่พืชครับ บล็อกนี้เนี่ยเกี่ยวกับการเกษตรหรือเปล่าครับ
เกี่ยวครับแต่ผมขอตอบเลย
เฮ้อเฮ้ออ่ะ ลองตอบมาเลยครับ มั่วครับ ไม่ใช่ ผมขอถามต่อนะ มันเรืองแสงไหมครับ
มันไม่เรืองแสงอะดิถามกลับด้วยคำถามเดียวกันว่ามันเรืองแสงหรือเปล่านะ
ไม่เรืองแสงอะครับบล็อกคุณมันหน้าตาเหมือนแซลมอนปะ
อ่าถามมาก่อน ไม่เหมือนไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนเหรอ
อ่ะกูตอบเลยอันเนี้ย
ไม่ใช่ครับเอาผมตอบมั่งผมตอบมั่งอันนี้อะ
เฮ้ย ไม่ใช่ <chuckles>
ผมว่าอันนี้ดีกว่า ผมเปลี่ยนใจแล้วผมตอบเลย อันนี้
ไม่ถูก
ไม่ถูกอีกเหรอ
เอากูตอบบ้างมา
อ่ะอ่ะอ่าถูกครับ แล้วของคุณอะไรเนี่ย
โอ้กว่าจะถูกกว่าจะถูก
แตงโมคุณเริ่มก่อนเลยครับ
บล็อกนี้เจอใต้ดินหรือเปล่า
ไม่มีครับ อันนี้มันอยู่บนดินไหมฮะ
มันอยู่ครับมันอยู่บนดินนะ
มันอยู่บนดินนะ
อืมขอถามต่อว่าอันนี้มีสีแดงไหม
อันนี้ไม่มีสีแดงครับ อันนี้มีสีขาวไหมครับ
ไม่มีฮะ
ไม่มีสีขาว
ไม่มี อ่าถามบ้างว่าอันนี้มีสีขาวหรือเปล่า
ไม่มีครับ ของคุณมีสีส้มหรือเหลืองไหมครับ
อืม
โทนโทนนั้นนะครับ
อ่ะมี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 
มีเหรอ โอเค
ของคุณมีสีส้มหรือเหลืองหรือเปล่า
มีครับ
อ่ามาวัดกันดีกว่ามามาวัดกันดีกว่ามา
อ่า ผมว่านะเว้ย
อันนี้แหละมา
สามสองหนึ่งถูก คนไทยถูก
แต่คุณทายผิดนะดิ
เอ้า ผมขอเริ่มก่อนแล้วกันตอนนี้บล็อกคุณเนี่ย มีสีฟ้าไหมครับ
ไม่มีเลยนะฮะ
ไม่มีสีฟ้าเลย
ว่าคุณมีแบบเขียวๆไหม
ไม่มีเลยครับบล็อกคุณเนี่ย มันอยู่ใน Overworld ไหมครับ
มันอยู่ครับมันอยู่
มันอยู่ใน Overworld นะ
เพราะคุณต้องใช้ shovel ขุดหรือเปล่า
ไม่ต้องครับบล็อกคุณน่ะ มันต้อง craft ไหมครับ
คือตามธรรมชาติมันก็มีแต่ว่า craft ก็ได้อืม
อ่าผมว่าผมรู้แล้ว นี่ของคุณอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้นะขออนุญาตถามต่อเลยแล้วบล็อกคุณต้องใช้
เฮ้ย
pickaxe ขุดหรือเปล่า
ไม่จำเป็นครับ
เหลืออันเดียวแล้วสิ
ไม่ใช่ครับ หรือมันจำเป็นวะ
อันนี้เหรอ
ไม่แน่ใจครับ ผมว่าผมมั่ววะ
อันนี้เหรอ
มันต้องใช้ shovel คุณไหมครับ
ไม่ต้องฮะ
ไม่ต้อง
ของคุณเนี่ยหาได้บนดินหรือเปล่า
หาได้ครับ ผมลองเลยอะว่าอันนี้ว่ะ
เออถูกแล้วอันเนี้ย
yes ไม่ถูกครับ
อันไหนวะ
คุณมาดูอ่ะ คุณมาดู
โอ้โห
มาเลยครับ คุณเริ่มก่อนเลยครับ
วันนี้เต็มบล็อกหรือเปล่า
บล็อกนี้เต็มครับ ผมถามคล้ายๆกัน บล็อกนี้ไม่เต็มหรือเปล่า
บล็อกนี้เต็มครับ
บล็อกนี้เต็มครับ รับทราบ
บล็อกนี้ต้องใช้ขวานขุดหรือเปล่า
ไม่ครับ ไม่ใช้ขวานครับ บล็อกนี้เป็นหินหรือเปล่าครับ
มันก็เป็นหินนะครับ
มันเป็นหินเหรอครับ
บล็อกนี้ craft ได้ใช่ไหมครับ
บล็อกนี้ craft ไม่ได้ครับ บล็อกนี้อยู่ใน Overworld หรือเปล่าครับ
ไม่อยู่นะอันนี้
อ่า ผมว่าผมรู้แล้วอ่ะ ผมขอตอบเลย นี่
ถูกนะถูกนะ
easy อ่ะ ถูกเหมือนกันนะครับ ผมเริ่มก่อนนะ บล็อกนี้มีสีเขียวไหมครับ
เขียว
อ่า บล็อก
บล็อกนี้สีแดงหรือเปล่า
ไม่มีสีแดงครับ ของคุณเนี่ยต้องใช้ redstone ไหมครับ
ไม่ต้องครับไม่ต้อง
ไม่ต้องเหรอครับ
ขอถามกลับว่ามีสีเขียวหรือเปล่านะบล็อกนี้
ไม่มีครับ ผมขอถามว่าบล็อกนี้หาได้จาก Overworld ไหมครับ
หาไม่ได้นะอันนี้
หาไม่ได้จาก Overworld หรอครับ ผมว่าผมตอบเลยดีกว่าว่ะ
ใช่ครับ
เพราะผมรู้แหละ
มา ตอบมั่งดีกว่ามา
มา สาม
ตอบวางเลย
สองหนึ่ง มั่วครับผมชนะปะเนี่ย
อืมถูก
โอ้ easy easy ไป
โอ้โหอะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
ทายม็อบได้ไหมครับแต่มีหนึ่งคำใบ้ที่ผิด
มาว่ามา
ม็อบตัวนี้นะอย่างแรกเลยคือมันสามารถโจมตีได้อย่างที่สองเลยคือมีหลายสี
คือมีหลายชนิด
อย่างที่สามมันคือ monster โจมตีได้มันอาจจะแคบไปหน่อยเอาเป็นว่ามันตีไกลได้แล้วกัน
นี่แม่
ตีไกลได้
การเดียนมีเบลดอีกอ่ะกูกูขอคำใบ้เพิ่มได้ปะเราต้องตีมันก่อนว่ามันถึงจะตีเรา
เราต้องตีมันก่อน
หรือมันโกหกเรื่องเป็น monster วะแพะเหรอไอ้ปลามนุษย์จากแพะด้วยเหรอ
ลามะ
เฮ้ยแพแพะเลยเหรอ
ลามะ
เอ้ยหมาไงแต่หมามันไม่ตีไกลลามะใช่ไหม
แต่หมามีหลายสีแล้วนะ
ลามะเป็นมอนเหรอ
อ้าวก็มึงโกหกหนึ่งอย่างไงเออลามะว่าไง
แม่งเอ้ยถูกไอ้เหี้ย
ฮึ
ทายม็อบได้ไหมครับแต่มีหนึ่งคำใบ้ที่ผิด
ผมจะเริ่มผมจะเริ่มใบ้แล้วนะข้อแรกมันอยู่ในน้ำข้อสองมันมีสี่ขาข้อสามคนชอบเอามาทำกินแบบดิบๆ
ไอ้มันอยู่ในน้ำมันมีสี่ขามันไม่ควรมันไม่ควรเป็นอันเดียว
แซลมอน
แซลมอนอาจจะมีสี่ขาก็ได้นะ
มันคงไม่ได้ใช้มุกโง่ๆแบบว่าวัวก็อยู่ในน้ำได้เปล่าวะไม่ใช่หรอกใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะก็ถามมาสิผมใบ้ให้อีกคำถามหนึ่งอ่ะ
เออ
ไอ้คำว่ากินดิบได้นี่แม่งคือมันเป็นแบบว่าวัวก็ได้ไง
คนนิยม นิยมดิบแบบดิบเลยนะเว้ย
ซอยจุอะ แกะกับไก่นี่ไม่ใช่เพราะงั้นคำถามที่ต้องถามเพิ่มคือต้องแยกวัวกับแซลมอนออก
ถ้าจะแยกวัวกับแซลมอนออกมึงก็คงต้องถามว่าถ้ามันอยู่นอกน้ำมันจะตายไหมอ่ะนั่นแหละนั่นแหละคำถาม
หรือเปล่าถามเลย
มันจะอยู่นอกน้ำมันจะตายไหมเหรอครับ มันตายครับมันตาย
เออจบ
เออจบ
จบละ
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ
โอ้
แซลมอน
โอ
จบ
้
ทายม็อบได้ไหมครับแต่มีหนึ่งคำใบ้ที่ผิด
พร้อมจะฟัง
ผม
อืม
หรือยังข้อแรกก็คือมันขี่ได้ข้อที่สองก็คือมันเดินช้าแล้วข้อที่สามก็คือมันมีสี่ขา
โอ้โห ทำไมมันยากจังครับถ้าสมมติมันเดินช้าแสดงว่าเราจะตัดม้าออกถูกไหมแล้วมันมีสี่ขาแล้วก็จะตัด Strider กับ Iron Golem ออก
ถ้าตัดเดินช้าออก
มันขี่ได้กับมันมีสี่ขา
ขี่ได้มีสี่ขาก็เหลือเป็น Pig กับ Strider สองอัน
อืมที่เอ้ยไม่
ถูกปะ
horse ก็ขี่ได้ดิเอาจริงกูว่ากูทายเลย
ใช่เลยเหรอไม่ถามเลยเหรอ
นี่ไม่ต้องถามหรอกโอ้โหก็สมมติว่ามึงบอกว่าเดินช้าเป็นเรื่องโกหกก็แสดงว่ามันเดินเร็วม้ามันก็ต้องเดินเร็วตอบเลยมันคือม้า
เออ
ไป
มันคือม้าเหรอไม่ใช่
อ๋อ
มาขอเริ่มก่อนแล้วกันนะครับ
ตัวเนี้ยนะฮะอ๋อ
เฮ้ยถ้าทำไมอ่ะ ขอถามว่าม็อบตัวนี้สูงสามบล็อกหรือเปล่า
<laughs> เออ ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงเหรอครับ ตาคุณครับ
ม็อบตัวนี้ออกเห็นหน้าคนแล้วมันเข้าไปตีปะครับ
ไม่ตีครับ
ขออนุญาตเลยทิ้งกันเลยนี่นี่แล้วก็ไอ้นี่ด้วย
เฮ้ยตัดขนาดนั้นเลยเหรอขอถามว่าม็อบตัวนี้เนี่ยมันตีคนไหมครับ
มันสามารถตีได้ครับ
อืม ตัดตัดอ่ะตาคุณแล้วครับ
ม็อบตัวนี้เนี่ยมีสีแบบว่าสีขาวไหมครับในตัว
สีขาวแล้วครับมันจะว่ามันมีก็มีนะครับ
อย่างนั้นเหรอครับ
ครับผม
แต่ว่านี้ก็มีเหรอครับ
ใช่เลยครับ
แน่ใจป่ะครับ
ใช่ครับ
พูดอย่างนี้คือไม่ชัวร์เหรอครับ
มันก็น่าจะมีอะครับมันมันไม่ขาวแต่ว่าสามารถเรียกว่าขาวได้แล้วนะครับ
อ๋อโอเคครับ
ผมขอตอบเลยแล้วกันนะครับ
<laughs> รีบตอบจัง
ผมว่าคุณเลือกลามะครับ
เอ้ยใช่เปล่าใช่เปล่า
ถูกไหมล่ะ
ถูก
มึงเริ่มก่อนเลย
ที่มึงเลือกมา
ครับ
มีสีเขียวปะที่ตัว
มีครับ
โอเค
แล้วของคุณมีสีม่วงไหม
ผมดูก่อนนะเออไม่มีนะ
ไม่มีอะครับ
อืม
น่าสนใจ
ตัวเนี้ยของมึงอ่ะมันสูงสองบล็อกปะครับ
มันสูงสองบล็อกครับ
อ๋อโอเค
ของคุณมันสูงเกินสองบล็อกไหมครับ
ไม่เกินครับ
ไม่เกินหรอครับ ไอ้นี่มันเกินสองบล็อกเปล่าวะไม่น่าจะเกินนะไอ้นี่เอ้ยไปเลยละกัน
โอ้โห การโจมตีของมันอ่ะต้องเอาหน้าไปเลียปะถึงทำ damage ได้อ่ะ
อืม ต้องแบบชิดหน่อยครับ อาจจะไม่ถึงกับเลียแต่มันใกล้หน่อยครับ เอ่อม็อบตัวนี้มันโจมตีคนไหมครับ
โจมตีครับผม
โจมตีคนเหรอครับ
อาจจะไม่ถึงกะเลียแต่มันใกล้หน่อยละครับ
ใช่แล้วครับ
อ๋อไม่ถึงกะเลียเนาะตอบเลยนี่ไง
ใช่แล้วครับ ถูกครับผม
โอ้ยง่ายไปว่ะ
ผมผมผมขอขอลองทายของคุณบ้างแล้วกันผมว่าผมว่าคุณก็เลือกตัวเดียวกันอะ
ไปไหนดูดิ ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอ อะไรอะ โอ้ซอมบี้กระจอกกระจอก
นี่ ม็อบข้างบนหัวกูอะมันเป็น friendly mob ปะ
friendly mob ไหมไม่ใช่ครับ
โอเค
บนหัวผมเนี่ย มันยืนสองขาไหมครับ
ไม่ครับ
โอเค
ตัวบนหัวกูอยู่ใน overworld ปะครับ
อืม ไม่ใช่ครับ
เฮ้ยจี้ถูกอันนะ
เฮ้ย มันไปถูกทางแล้วอะตัวบนหัวผมเนี่ย มันตัวเล็กปะครับ
ตัวเล็กของมึงหมายความว่าไงอะ
ก็แบบว่าสูงไม่เกินหนึ่งบล็อกอะ
เอองั้นมันก็ตัวเล็กอะ
ทราบ
งั้นของกูอะมันอยู่ใน The End ปะ
ใช่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมต้อง ดี เอ็น อ่ะ
อ๋อก็เผื่อไว้ไง
เฮ้ยรู้มากนะ เออม็อบของผมนี่มันเวอร์ชั่นเก่าๆมันไม่มีใช่ไหมครับ
ใช่ตัวเนี้ยเวอร์ชันเก่าๆไม่มี
โอเค
ไอตัวบนหัวกูเนี่ยมันใช่ Enderman ปะวะ
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ย
ผมขอทายมั่งเลย ตัวบนหัวผมเนี่ย ใช่กบปะครับ
ไม่ใช่
เฮ้ยมั่นใจมากเลยเนี่ย
ถ้างั้นบนหัวกูอะ Shulker ปะ
ใช่ครับ <laughs> เออผมขอเริ่มก่อนนะครับ ม็อบบนหัวผมเนี่ย มันเป็น friendly mob ปะครับ
ทำไม มันเป็นไอตัว hostile ครับผม
อ่าเป็น hostile เอ
บนหัวกูใช่ friendly เหมือนกันปะ
ใช่ครับ friendly มากเลย ครับ
friend friendly มากด้วยเหรอ
บนหัวผมเนี่ยมันสูงสองบล็อกปะครับ
ไม่ครับผมมันไม่สูงสองบล็อกครับ
อืม ฝนตกกรรมการปรับฝนให้หน่อยครับ
ไอตัวบนหัวกูอะสามารถเจอในหมู่บ้าน villager ปกติได้ปะ
เจอได้ครับ แต่มันไม่ได้อยู่ประจำครับ ม็อบบนหัวผมเนี่ยมันเจอที่โลกปกติปะครับ
ถามที่ดีครับว่าตัวนี้มันจะอยู่โลกปกติแหละครับใช่
เออยู่ในโลกปกตินะ
ไอตัวเนี้ยสูงสองบล็อกปะ
สูงสองบล็อกครับ
โอเค
มัน spawn ในแมนชั่นปะครับ
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่หรือเปล่าครับ
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
ใช่เหรอ
ใช่
โอเคเลย
แล้วตัวของกูอะใช่วัวปะ
ไม่ใช่ครับ เอาอะไรมาเป็นวัวครับเนี่ย ผมว่าผมทายได้แล้วขอ Google แป๊บนึงมันเรียกอะไรครับไอตัวที่มันบินบินอ่ะ
บินบินไหนจำผิดหรือเปล่า
เฮ้ย มันใช่ ตัวนี้เลย
อืมจำผิดแล้ว
ใช่เวกหรือเปล่าครับ
อ๋อ <laughs> ถูกต้องละครับ
easy ลงไปครับ
เฮ้อ